สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
แนะนำตัวก่อนเลย
ผมรังสรรค์ครับผม
อ่า พี่รังสรรค์เนาะ
ครับ
พี่รังสรรค์ตรงนี้อยู่เขตบ้านอะไรครับ
บ้านบกน้อยครับ เขตตำบลบัวลอยครับ อำเภอหนองแค
อืม
จังหวัดสระบุรีครับ
อ่า แปลงนาข้าวของพี่รังสรรค์กี่ไร่ครับตรงนี้
หกสิบไร่ครับ
หกสิบไร่
ครับผม
รอบนี้ลงพันธุ์ข้าวอะไรครับ
เจ็ดกกขเจ็ดเก้าครับ
กขเจ็ดเก้า
ครับผม
ใกล้เก็บเกี่ยวแล้วใช่ไหมครับ
ครับผม ยี่แปดนี่ครับ
อ่า อีกไม่กี่วันนี้เองนะครับนี่ครับ
ครับผม
ดูรวงข้าวก่อนเลยครับ นี่ขนาดข้าวกระทบหนาวนะครับ ถ้าไม่กระทบหนาวนี่บอกได้เลยว่ามาเยอะกว่านี้มาสุดกว่านี้เนาะ
ครับผม
ปีนี้หนาวไหม
หนาวมากครับ <laughs> ออกช่วงหนาวพอดีครับ
โอ้นะกระทบหนาวเนาะ
ครับผม
อ่ะแต่แน่นอนครับ พี่รังสรรค์เนี่ยถือว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้นะ ใช้ผลิตภัณฑ์กลุ่ม โฟร์ทรี มากี่ปีละ
สี่ปีครับ
สี่ปีแล้ว
ครับผม <laughs>
นะครับอ่ามีผลลัพธ์พอสมควร งั้นช่วยเล่าให้เราฟังหน่อยว่า ก่อนหน้านี้ที่ไม่เคยใช้ผลิตภัณฑ์ โฟร์ทรี มาเลย มันมีความแตกต่างนะครับ จากการที่เราใช้กับไม่ใช้อย่างไรบ้าง
โอ้ สุดยอดครับ ประหยัดปุ๋ยมากเลยครับ
อืม
แล้วก็น้ำหนักดีครับผม ได้ข้าวเยอะเกินความต้องการครับ
อืม อืม ได้ข้าวมากขึ้น
ครับผม
อ่า นะครับ แล้วก็ประหยัดปุ๋ยด้วยเนาะ
ครับ ประหยัดปุ๋ยครับ
งั้นขออนุญาตถามพี่รังสรรค์นิดนึงครับ แต่ก่อนเนี่ยที่เราบอกว่านะครับ ที่เราไม่ได้ใช้ โฟร์ทรี เนี่ย เราใช้ปุ๋ยประมาณเท่าไหร่
โอ้ ไร่หนึ่งก็กระสอบฝาครับ บางทียังไม่อยากงามเลย
อืมไร่ละกระสอบกว่ากระสอบครึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับผม ครับผม
แสดงว่าหกสิบไร่นี้ก็แน่นอนเจ็ดสิบแปดสิบลูก
ครับ นี่ใส่สามสิบลูกครับ หกสิบไร่
ใส่แค่สามสิบลูกโอ้โหลดไปสามเท่า
<laughs> ครับผม ครับผม
โอ้โห แล้วปุ๋ยแพงด้วยเนาะ
ครับ
ถ้าลดปุ๋ยแบบนี้แล้วได้ผลผลิตเพิ่มขึ้น ยอดเยี่ยมไหมฮะ
ครับ สุดยอดครับ
อ่าอ่ะเล่าความประทับใจที่เราใช้ผลิตภัณฑ์ โฟร์ทรี มาถึงสี่ปีบ้างครับ
ตั้งแต่เริ่มใช้มาก็ยอมรับว่าผลผลิตได้ได้ดีมากครับ จากจากเมื่อก่อนเคยได้ไร่ละหกสิบ
อืม
ห้าสิบถังเนี่ย เดี๋ยวนี้ได้แปดสิบ เก้าสิบ บางบางจุดก็ได้ถึงร้อยฝ่าครับ
อืม นะครับข้าวมากขึ้นจริงๆ
ครับร้อย ครับผมข้าวมากจริงๆครับ
แล้วก็ต้นทุนก็ลดต้องสามเท่าเนาะ
ครับผม
นะครับ
แล้วก็ปลอดภัยกับตัวเราด้วยครับ เวลาฉีด สุดยอดครับ
อืม อ๋อ พี่ใช้เองใช่ไหมครับ
ครับ ทำเองครับ
อืม ยอดเยี่ยมเลย
แต่แต่ช่วงนี้ใช้โดรนแล้วครับ ไม่ไหวแล้วร่างกาย <laughs> สะพายเป้ไม่ค่อยไหว
เอ อนะครับ อ่า ก็แน่นอนว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ย ถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่ร่วมกับโดรนได้เนาะ
ครับผมได้ครับ
อ่า นะครับ แล้วคิดว่าจะใช้ต่อไปไหมครับ
ใช้ต่อครับ <laughs>
อ่า ขอบคุณมากเลยนะครับ ที่ไว้วางใจผลิตภัณฑ์ โฟร์ทรี นะครับ
ครับผม
อ่า อ่ะ วันนี้ต้องขอบคุณพี่รังสรรค์ครับ ที่แชร์ประสบการณ์เรื่องราวดีๆสำหรับการทำนาโดยใช้ โฟร์ทรี มาถึง สี่ ปี ผมณัฐพงษ์ พันทอง ลาไปก่อน สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ